กินอย่างนี้แล้วมันคึก คึก ผมไม่เคยกินเลือดแพะที่ไหนนะมากินเลือดแพะที่เวียงจันทร์หำแพะ เราจะมากินหำแพะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการทางช่อง จีฟ่าสเตชันคืนนี้เป็นคืนที่สองที่ผมจะนำท่านผู้ชมนำเพื่อนๆ มาเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทร์ จุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นร้านปิ้งแบ้ร้านที่สอง ที่จะพาท่านผู้ชมพาเพื่อนๆมา เที่ยวที่ร้านปิ้งแบ้ร้านที่สองในค่ำคืนนี้ร้านนี้จะอยู่ค่อนข้างที่จะอยู่ชานเมืองนครหลวงเวียงจันทร์แถวนี้เขาเรียกว่าเชียงดาเชียงดาถ้าผมจำไม่ผิดเป็นถนนตัดใหม่ ซึ่งจะห่างจาก สะพานมิตรภาพไทยลาวสะพานที่หนึ่งเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่นักร้านนี้ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะมีคนเยอะพอสมควรคืออยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าปกติคนที่นี่นะครับคนที่นครหลวงเวียงจันทร์หรือคนลาวเนี่ย ที่สปป.ลาวเนี่ยเขาจะเที่ยวกันวัน พฤหัสวันศุกร์ นะครับและวันเสาร์คนจะเยอะมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านปิ้งแบ้แบบนี้นะครับคนจะเยอะนะครับเยอะจริงๆวันนี้เป็นวันอังคาร ที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย ร้านปิ้งแบ้ร้านที่สองเนี่ย ที่ทางคุณวสันต์ พาจีฟ้ามาเที่ยวเนี่ยนะครับ คนค่อนข้างพอสมควรคือโดยปกติร้านเนี่ยก็จะเปิดประมาณบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมง วันนี้เราเข้ามาที่ร้านเนี่ยค่อนข้างจะ มืดนะครับค่อนข้างจะมืดไป พอสมควรเหตุผลเพราะว่า นะครับติดภารกิจหลายเรื่องแล้วก็เราอยากจะนำท่านผู้ชมอยากพาท่านผู้ชมมาเห็นบรรยากาศ ว่านี่คือร้านอาหาร นะครับร้านอาหารซึ่งมันเป็นร้านอาหารที่ ปิ้งย่างเนื้อแพะนะครับปิ้งย่างเนื้อแพะซึ่ง เราจะหาสถานที่ที่มีอารมณ์แบบนี้เนี่ยได้ไม่ง่ายนัก เดี๋ยวผมจะนำท่านผู้ชมเข้าไป ข้างในร้านเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านตามผมมานะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ไง พี่หมูนั่งดิ วันนี้ก็ถือว่าไม่เยอะ
แม่นปกติละเต็มแน่นเลย
ปกติก็จะ
แน่น
ก็จะเยอะมากกว่านี้ แล้วเยอะมากกว่านี้ไหนมากที่สุด
อ่ะปกติกับทุกมื้อนะแบบช่วงนี้ไม่ค่อยแบบว่าบ่ค่อยมีแขกมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจ
อ่าฮะ
แม่นแขกหลายที่สุดมันศุกร์
วันวันศุกร์วันเสาร์
แม่นพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แขกหลาย
แล้วแล้วแล้วปิดวันไหน
บ่มีมื้อปิด
ไม่ปิดเลยนะครับไม่ปิดเลยก็คือเปิดเปิดทุกวัน อ๋อไม่มีกัน
แม่นแม่นปิด
<laughs> วันวันหนึ่งขายหลายตัวไหม
อันสิบโต
สิบกว่าตัว
สิบโตสิบสองโต
โอ้ สิบกว่าตัว ไม่น้อยเลยนะแล้วดู มีมีพนักงานเยอะนะใช้พนักงานเยอะเนี่ยแสดงว่าลูกค้าเยอะ นะครับลืมถามชื่อชื่อชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้อย
ชื่อน้อยนะครับคุณน้อยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านเดี๋ยวก็จะจะน้อยก็จะเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศ ของของร้านนะครับโดยปกติ ทุกคืนเป็นยังไง เสียงอาจจะมีเสียงดนตรีให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ <laughs> ได้เห็นด้วยด้านหลังผมก็จะมีดนตรี นะ อะไรครับ ได้
หวาน
อ๋อตับหวานอ๋อ <coughs> กล้องจับจับ นะครับจับจับไปโพสในใกล้ๆนี่ กลิ่นหอมครับท่านผู้ชมครับกลิ่นมันหอม หอม นะ
แพะ
แพะครับแพะแพะหมดเลย กลิ่นหอมมากเลย น้อยเล่าให้ฟังหน่อยดิ อันนี้อันนี้ทำยังไงอ่ะเป็นเนื้อแพะ
แม่ที่ว่าเขามาสำเร็จแบบเป็นโตน
เออ
อันนี้
อันนี้อันนี้ส่วนไหน
อันส่วนนั้นนะแถวมันแบบโคมันแล้วก็เสื้อห้องไห้นะแบบ
อืมคือคือมีทั้งมีทั้งขา มีทั้งมีทั้งขา
ขา
มีเนื้อตะโพกเนื้อสันอย่างนั้นใช่ไหมนี่ใช้เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
แม่
แป๊บเดียวหมดเลย แป๊บเดียวหมดเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมหอมแบบ หอมหอมหิวเลยอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งใช้ถ่านเยอะไหมน้อย ใช้กี่กระสอบถ่าน
ห้าสอบ
ห้ากระสอบโอ้โหห้ากระสอบครับท่านผู้ชมเนี่ยผมดูแล้วมันเป็น
ตีนแบนะ
คือตีนมัน
ใส่ใส่เกียวตีน
อ๋อแล้วแล้วแล้วกว่าจะเป็นอย่างนี้เนี่ยต้องไปหมักต้องไปอะไรก่อนไหม
ชำแหละก่อน
ชำแหละมา
มาแล้วเอามาเอือบ
แล้วมาหมักหมักเครื่อง
มามักแม่นล่ะ
หมักเครื่องเทศ อืมหมักนานไม่หลายชั่วโมงไหม
แล้วแบบปรุงแล้วแล้วก็ปิ้งไปเลยก็ได้
อ๋อสูตรของสูตรของที่นี่นี่คือหมักหมักหมักเสร็จแล้วก็สามารถ
บ่ได้มัก คนคนแล้วก็ปิ้งกินได้
สามารถปิ้งได้เลย ท่านผู้ชมครับ งั้นแต่ละร้านก็จะมีลักษณะมีเอกลักษณ์ซึ่งซึ่งไม่เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ แถวนี้ย่านนี้
อัน เป็นทางโนนหวาย
ถนนตัดใหม่
อันนั้นบึ้งธาตุหลวง
บึงทางหลวง
บึ้งธาตุหลวง
บึงถาดหลวงงั้นท่านผู้ชมที่จะมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ย แถวนี้ย่านนี้ที่จะมากินจะมาชิม เนื้อแพะปิ้งย่างนะครับ เขาเรียกว่าบึงถาดหลวง
อันอยู่บ้านนี้คือเอิ้นบ้านโนนหวาย
บ้านหลวงหวาย
โนนหวาย
บ้านโนนหวาย
แม่นเมืองไชยเศรษฐา
อืม อืม เรากินกันแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือ
ไส้อั่ว
ไส้อั่วครับท่านผู้ชม ไส้อั่วครับ พี่น้องครับไส้อั่วแพะ เพิ่งได้กินครั้งแรกในชีวิต
มาจากอีก
อืม
ตีนพันไส้
อันนี้ก็อร่อยแบบหนึ่ง
อันนี้ตีนพันไส้
อันนี้คืออะไรครับ
ตีนพันไส้ ไส้เกี้ยว แบบเอา
ตีนพันไส้อ๋อ เมนู เมนูนี้เป็นเมนูที่พิเศษมากเลย
เอาข้อตีนอ่ะ มาพันไส้แล้วย่าง
อืม
ก็จะเป็นมันไส้ข้อ
เอาไส้มาพันอืมเอาไส้แพะมาพัน พันเสร็จก็ย่าง ท่านผู้ชมครับ เสียดายท่านผู้ชมไม่ได้กินกับผมแล้วก็คุณวสันต์ <coughs> แต่ผมกินแทนท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังว่ามันอร่อยยังไง อืม พี่หมูวสันต์บอกว่าอันนี้อร่อยมากเสียดายว่าผมมันมีฟันอยู่ข้างเดียวเมื่อผมเคี้ยวผมต้องใช้เวลาเคี้ยวมากกว่าปกติท่านผู้ชม ไส้อั่ว มันได้กลิ่นเครื่องเทศเนาะกลิ่นเครื่องเทศแต่ผมชอบอันนี้หอม ผมว่าเนื้อมันหอมมันโชยกลิ่นมัน มันหอมกว่าเนื้อเนื้อเนื้อวัวนะพี่หมูนะ หอมกว่าเนื้อวัวหอมกว่าเนื้อหมูหอมกว่าเนื้ออื่นๆเออ เราก็เข้าใจว่าเนื้อแพะเนี่ยด้วยความที่มันมี มันมีเอ่อฮอร์โมนนะครับมีฮอร์โมนที่ไปบำรุง นะครับเป็นฮอร์โมนที่ไปบำรุงเขาเรียกว่าเลือดลมทำให้คนที่กินเนื้อแพะเนี่ย ก็จะมีความความเขาเรียกความ ความสดชื่นความ ความคึก นะครับความคึกแต่ก็น้องอาจจะอาจจะ <laughs> อาจจะมีบางคนนะครับ เพราะนั้นเมนูอาหารที่มาจากแพะเนี่ยถ้ามันใช้วิธีการใช้กระบวนการในการในการปรุงแต่งรสเนี่ยโดยใส่เครื่องเทศหรือใส่ตำรับตำรานะครับตำราจีนหรือว่าตำราของอินเดียโดยมีเครื่องเทศมีสมุนไพรเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกับตำราของคนไทยเนี่ยมันจะทำให้ทั้งรสชาติทั้ง feeling เวลากินเข้าไปจะรู้สึกเลย บางท่านเมื่อคืนที่ผมไปคุยกับลูกค้าที่ ที่ใจกลางเมืองเวียงจันทร์เนี่ยอีกร้านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ากินแล้วมีพละกำลัง กินแล้วมีความคึกคะนองกินแล้วมีรู้สึกมีความสดชื่นและผู้ชายก็คือ กินแล้วเหมือนกับยาโดบมียาโดบ
ก็จะไม่เห็นเอาหำมาปิ้งให้เลย
ใช้ใช้เวลานานไหม ประมาณ สิบห้านาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง สามสิบนาทีครับท่านผู้ชม ก็ ปิ้งแล้วก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาเพื่อให้เนื้อมันสุกตลอด <coughs> และคนปิ้งเนี่ย ได้กินทุกคนไหม สำหรับท่านผู้ชมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยู่เมืองไทยหรืออยู่อยู่ที่อยู่ที่ที่อื่น ที่ไม่เคยได้กินนะครับผมว่าต้องมาที่เวียงจันทร์ มัน มันเป็นอะไรที่อร่อยและแปลก เอาละมาแล้วครับทีเด็ด มาแล้วครับทีเด็ด ทีเด็ดที่เราวันนี้เราตามหาหำแล้วเรามาเจอหำที่ที่ร้านที่ร้านแจ็ค ปิ้งแบ้เจอหำนะครับ <laughs>
นี่อะไร
ไส้หมูไส้
อันนี้อันนี้ที่ขามันขามัน
เป็นเป็นไขข้อข้างในอย่างดีเลยอร่อย
ก็แผ่นหำเยอะๆครับ คนที่ดูได้เห็นหำแพะสักที อ้าวผมก็ไม่เคยเห็นหำ หำที่เขาย่างไง
วันนี้จะสั่งหำหำให้แล้วก็ก้อยหำ
<laughs>
หำอาก็อะไรนะหำปิ้งกับอ่า
เอาตัวเดียวอันเดียว
กับ
มันเป็นมันเป็นยาโดบชั้นมันเป็นยาโดบชั้นเลิศเลยนะ
ก้อยหำและอีกตัวหนึ่งกรองมาก็คืออ่าเลือดแปลงแพะ
อื
เลือดแปลงแบ้
มอืมอืมอืม
วันนี้ได้ได้ชิมแน่
คือคือผมอดสงสัยไม่ได้นะครับพี่หมู ว่าทำไมแพะมันมีความอึดมากเวลามันผสมพันธุ์เนี่ยครับมันผสม มันผสมมันสามารถมีความมีมันสามารถที่จะผสมกับตัวเมียได้วันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบตัวมันเอาแรงมาจากไหนมันเอาน้ำเชื้อมาจากไหนไอเนี่ยวันนี้นะครับ ไอ้หำนี่แหละ <laughs> ไอ้หำนี่แหละ มันจากไอ้หำนี่แหละ อันคนที่ มีโอกาสได้กินเนื้อแพะนะครับเขาคิดว่าเนื้อแพะเนี่ยมันเป็นยาโดปที่วิเศษสุด นอกจากมันมีคุณค่าโภชนาการเขาบอกว่านักโภชนาการก็บอกว่าเนื้อแพะเนี่ยมีไขมันน้อย นะครับมีไขมันน้อย แล้วก็มีฮอร์โมนที่ไปบำรุงร่างกายมันทำให้คนที่กินเนื้อแพะเนี่ยมีอายุยืน ถือว่าเป็น เป็นอาหารของเทพเป็นเป็นอาหารของคนชั้นสูง แต่สำหรับ คนที่มีโอกาสได้ชิมได้กินเนื้อแพะเนี่ยผมแนะนำเลยครับ <laughs> เมื่อกี้หมดแล้วเหรอ ที่ปิ้งเมื่อกี้หมดแล้ว นี่เหลือสองชิ้น อ๋อ อ๋อเหมือนเหมือนคอหมูย่าง นี่ลูกค้าลูกค้ารอเหรอ ที่ลูกค้าสั่งแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยก็ ก็ปิ้งย่างรอบหนึ่งเนี่ยก็ขายรถหนึ่งปิ้งย่างรอบหนึ่งก็คือส่งลูกค้าหมดเลย งั้นเวลาจะปิ้งทีหนึ่งต้องมีออเดอร์ เอาละอันนี้คือไส้อั่วนะ ไม่คืนหนึ่งขายได้กี่ชิ้นปิ้งกี่ชิ้นเป็นร้อยไหม
อ๋อนี่เหรอ อ่า
ห้าสิบหกสิบ
ประมาณนั้นพี่
ไม่น้อยนะ ห้าสิบหกสิบชิ้นขึ้น แล้วที่ร้านทำเองเหรอไส้อั่วนี้ ต้องมาใส่ทำเอง
ไส้กรอก ไส้ไส้ไส้หมูแต่ว่า
ครับ
สไตล์ก็ไส้กรอกอะไรแต่ว่ามายัดไส้เลือด เลือดแล้วเลือดแล้วก็ไส้
อ๋อ
อ่าซีนหมูแล้วก็เลือดเลือดตัวเป็นเลือดแบ้
ครับ
แล้วก็ไส้ซีนหมู
อืม อืม
แล้วก็ไส้อ่าผักเข้าไปแล้วก็มายัดแล้วก็ไปนึ่ง
อืม
ไปนึ่งแล้ว
เอาไปนึ่งก่อนนึ่ง
นึ่งก่อน
นึ่งให้สุกก่อน
ใช่
แล้วเอามา มาปิ้งย่าง
มาปิ้งแมนแมนเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ถ้ามันไม่นึ่งจะมันมันก็ไม่ไม่สุกไง เรานึ่งสุกแล้วเก็บไว้ ข้ามคืนได้
อืม
แต่ว่าของเราหมดทุกมื้อ
แล้ว แล้วทำยังไงมันหอมล่ะผมสงสัยเนี่ย
อ่ามันมี จะใส่พริกไทยใส่พริกไทยแล้วก็ใส่
มีเคล็ดลับ เคล็ดลับ ผักอะไร
ผักแพรวผักแพรวคนคนไทยเขาเรียกผักแพรวผักแพรว
ผักแพรว
ที่ว่า
เฮ้ยมันหอมยังไงเราเราเราก็เห็นผักแพรว
ใช่เวลาเวลาเขากินไข่ลูกใช่ไหมเขากินผักแพรวนะมัน
ครับ
ใช่แล้วก็มาเรามาผักผักใส่น้ำใช่ใช่มันจะหอมนั่นแหละ
แต่มันหอมอ่ะท่านผู้ชมครับ เออแล้วมันหอมคือหอมแล้วมันไปดับดับกลิ่น
ใส่สมุนไพรพร้อม
ดับกลิ่นบางกลิ่นที่เป็นกลิ่นที่ที่บางคนไม่พึงปรารถนา
แม่นแม่น
แล้วพอพอเราสัมผัสลิ้นเราสัมผัสเนี่ย เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นมันเป็นเนื้อแพะ
แม่น
มันเป็นอวัยวะของแพะ
แม่นแม่น บางคนไม่รู้เลยว่าอ่าจะเป็นอัว
ใช่
อัวอะไรบางคนก็ถามว่า
ใช่ใช่
แม่น ถ้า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 ไม่รู้ถ้าไม่ถ้าไม่บอก
นี่เป็น นี่เป็นนี่เป็นเทคนิคมันเป็นเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนะ
ใช่
ผมถือว่าเป็นเทคนิคบวกศาสตร์อย่างหนึ่งคือมันเป็นวิชาเป็นวิชาไม่ใช่ใครจะทำได้แบบนี้ ประมาณสองเมตรนะครับกลิ่นโชยมาแบบติดจมูกอ่ะ กลิ่นหอมอะครับ คือมันเป็นหอมเนื้อแต่มันมันเป็นหอมเนื้อที่อธิบายยังไงครับ มันหอมกว่าเนื้อวัวครับ
แล้วก็สั่งมาจากไหนอะครับ แม่มารับมาจากไหน
เออ
แม่เป็นวันที่ว่าวันวันคานมันเป็นวันที่
คุณลูกค้าไม่เยอะ
แม่ใช่แต่ว่าเวลาเขาทำงานนะเลิกงานมาเขาก็เหนื่อยไง
เออ
เป็นวันที่วันเสาร์วันศุกร์วันอาทิตย์
อืม เยอะเต็มดิ
เป็นวัน เต็ม
ล้นมาถึงก็หน้าดิ
ใช่โต๊ะเลย
โต๊ะเต็มล้นหมด
จริงไหม
ก็ขายได้วันหนึ่งเยอะดิ
อ่าบางบางวันก็สิบสิบสี่สิบห้าตัว
โอ้วันหนึ่งสิบสี่สิบห้าตัวครับท่านผู้ชม กลิ่น กลิ่นแทบจะติดมันติดภาพไปเลยคือลูกค้าเวลาตั้งใจจะมากินมาถึงก็หมดเมนูหมด
หมดหมด
ต้องไปกินอย่างอื่น
ไปกินอย่างอื่น
เราทำมานานยังปิ้งปิ้งมานานหรือยัง
ต้องมา ปิ้งเนี่ยผมก็อยู่มาสี่ปีแล้ว
กี่ปีแล้ว สี่ปีกันท่านผู้ชม
สี่ปีแล้วบางบางเมื่อเราก็แบไม่พอไงสั่งมา
อืม
บางเมื่อก็แปดโตเก้าโตก็ไม่พอสิบสี่โตก็ไม่พอพี่
ครับ สิบสี่ตัวก็ไม่พอสิบห้าตัวก็ไม่พอบางวันต่อวัน
จะรู้ไงวันวันวันไหนที่ว่าเขาพัก พักราชการที่ว่าเออเขาเลิกงานมาเราเขาออกมาเขามาทานรับประทานข้าว
นะครับ ครับ อ่า
เราก็เราก็เอาแบหลายไว้ บางทีก็ไม่ทันนะพี่ เยอะพี่มานี่บางทีพี่ไม่มีเวลาถ่ายเลย ลูกค้าไม่มีเลย
ไม่มีเวลากินข้าวเลย
ไม่มีเวลากินข้าวเลย
ทำต่อไปเลย
เปิดได้สามโมงมาจนฮอดสิบสิบโมงหมด
แล้วปิดปิดกี่ทุ่มเนี่ย
บางที ปิดประมาณ
เที่ยงคืน
แฟนใช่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 
เที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
ชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อเปิ้ล
ชื่อเปิ้ลนะครับเปิ้ลเขาเล่าให้เราพวกเราฟังหน่อยเดี๋ยวเราไปนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็ถ้าสนใจก็มาเที่ยวนครเวียงจันทน์ก็มาเที่ยวที่นี่
ใช่ สั่งสั่งโดยตรงเลย อยากอะไรอะไรอร่อยก็สั่งครับผมได้
ขอบคุณมากเปิ้ล
ครับครับ
ครับ มันกลับมีเสน่ห์กว่าอยู่ในอยู่ในใจกลางเมืองเวียงจันทน์อีก นี่ก็บอกว่าวัน วันวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย โต๊ะเต็มล้นมาถึงข้างนอก
ผมมาครั้งแรกอ่ะไม่มีโต๊ะนั่งเลยมายืนรอพอรู้ปุ๊บเขาก็เก็บโต๊ะแล้วนั่งเลย
เออ เหลือเชื่อ
ตอนนั้นเขาบอกว่าวันละแปดตัวตอนนี้ขึ้นสิบ
เชื่อเลย สิบห้าตัว
วันหนึ่งเหรอ ตอนนี้เหรอ
วันวันที่ขายดีสิบห้าสิบหกตัว วันนี้รู้สึกว่าสิบตัวมั้ง วันนี้สิบตัวมั้ง ด้านในเต็มครับ ท่านผู้ชมครับ ลูกค้าเต็มเลย
เช้า
ท่านผู้ชมครับพี่หมูกินหำแพะ พี่หมูว่ากินแล้วคึกเลยกินแล้วมีมีพลังเลยครับ หำแพะ เราจะมากินหำแพะ กินชิ้นไหนดีก็หำแพะ
นั่นแหละครับ ตรงนี้ไข่
หำแพะ ไข่แพะ
คล้ายกับกินปลาหมึกใช่ครับ
ซึ่งตัวหนึ่งจะมีชิ้นหนึ่ง งั้น ลูกค้าหรือว่าคนที่มากินหำแพะ ที่ร้านต้องโทรมาสั่งต้องโทรมาจอง ไม่พอขายต้องจอง พอดีเราโทรมาจองก่อนเราเลยได้กินหำแพะ อืม มันก็นิ่มๆนิ่มๆนวลๆกึบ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  อ่ะคล้ายๆกันคล้ายๆ
คล้ายปลาหมึก
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายปลาหมึก แต่มันนิ่มกว่ามันนวลนวลกว่า เลือดแพะ ผมต้องกินเลือดแพะคืนนี้ แต่ก็บอกเป็นยาโดบใช่ไหม เป็นยาโดบชั้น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 ยอดเลย มันมีเรื่องเล่าของคนที่ป่วยใช่ไหมที่ไม่สบายกินเลือด พี่หมู ชิมไปดูหน่อย
อาจารย์ก่อนเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ ขออนุญาต ผมต้องกินเลือดแพะครับคืนนี้ ผมจะกินเลือดแพะแล้วครับ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับ ต้องอย่างนี้ครับกระบวนการ
มีวิธีการก็คือต้องเอามะนาวบีบใส่ เป็นวุ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นวุ้นเลย ก็บอกเป็นเป็นเมนู เมนูโดบชั้นเลิศนะ เลือดแพะนะครับพี่น้อง ผมกินจริงๆนะ ผมไม่เคยกินเลือดสัตว์ที่ไหนต้องมากินเลือดแพะที่เวียงจันทน์ อ๋อมันมันได้กลิ่น ได้กลิ่น ตอนแรกก็คิดไม่ออกนึกไม่ออกเลยว่ามัน อารมณ์แบบไหนนะ รสชาติแบบไหน
ไม่มีคาวเลย
ปกติ โดยธรรมชาติของเลือดมันจะคาวใช่ไหม แต่นี้ไม่มีคาวเลย แปลกก็ทำไง เป็นเรื่องจริง
อ่ะ คำแรกผ่านไปนี่คำที่สองนะครับ
อืม เยี่ยม มัน มันมัน มันเหมือนกินวุ้นอะแต่ว่ามันมันเหมือนวุ้นอะมันเป็นวุ้น มัน มันก็ลื่นๆมันลื่น ลื่นลื่น แล้ว รสชาติมันจะออกแบบ เอ่อ หวานเปรี้ยวเค็ม มันก็กลมกลืนกันไป อารมณ์หนึ่งที่ผม คิดว่ามันต้องเติมความคาวแน่ไม่มีเลย นะไม่มีเลย เพราะโดยปกติเลือดแต่ทุกชนิดนะนะ มันก็ต้องมีความแต่ไม่รู้ก็ทำยังไง เนี่ยท่านผู้ชมดูนะ
เอา เอาเลือดสดไปแช่เย็นไว้ก็จะเป็นวุ้นแล้วก็ปรุงรสชาตินะครับ
ดี ที่ก็บอกว่าไปรักษาคนป่วยมันก่อนนะ ที่ต้องกินเจ็ดวันนะนะ กินเจ็ดวันแล้วก็ สุขภาพดีขึ้น แล้วก็เริ่มฟื้นฟื้นอ่าเริ่มฟื้นฟูตัวฟื้นฟูสภาพมา
คนที่มีปัญหาเรื่องโลหิต เลือดภายในร่างกาย
เอ่อทำให้ระบบเลือดนะครับ เหมือนกับไปฟอกเลือดเหมือนไปช่วย ทำให้ ระบบภายใน เลือดลมมันดีขึ้น ซึ่ง เป็นเรื่องจริงที่ คุณส้มเล่าให้ฟังเมื่อคืน
แล้วผ่าครึ่งให้
อันนี้อะไรอะคะ เป็นตับ อ๋อตับ
กิโลเท่าไหร่คะ ร้อยห้าสิบบาท
จาน จานไปไหน
กลับแล้วครับ ถึงถึงหนองคายแล้วครับ ถึงประเทศไทยแล้วครับ หนึ่งทริปที่ เยี่ยม